วิศวกรดาวเทียมจากจิสดาจะเป็นหญิงไทยคนแรกนะครับและเป็นหนึ่งใน 23 ตัวแทนจากมนุษยชาติทั่วโลกครับในการที่จะได้ขึ้นไปท่องอวกาศในเดือนธันวาคมนี้ครับ ที่เห็นนี้คือนางสาวพิรดา เตชะวิจิตร์หรือว่าน้องมิ้งครับวิศวกรดาวเทียมจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสดาคนไทยคนแรกและเป็นหนึ่งใน 23 คนจาก 62 ประเทศทั่วโลกที่ได้รับการคัดเลือกให้เดินทางไปท่องอวกาศด้วยยานลิงก์มาร์ค 2 ตามโครงการ Axe apollo ซึ่งน้องมิ้งบอกว่าตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นดีใจและได้รับการฝึกอบรมต่างๆอย่างหนักเป็นเวลา 7 วันเต็ม
ว่าอย่างแรกเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมที่ไทยก็คือว่าไปกับกองทัพอากาศนะคะมีการขึ้นเครื่องบินเจ็ตกับนักบินนะคะตัวต่อตัวแล้วก็ทดสอบว่า G-force เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเราอดทนได้ไหมทั้งสภาวะร่างกายจิตใจเรามีความกลัวความสูงไหมหรืออะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะคะ อันนี้ทุกอย่างโอเคค่ะแล้วก็มีการไปเตรียมความพร้อมที่อเมริกาแล้วนะคะไปเตรียมตอนนั้นเตรียมความพร้อมที่ฟลอริดานะคะก็เขาก็เลยทดสอบ mission ที่เขาเอาทดสอบกับนักบินอวกาศจริงๆนะคะแล้วก็มาทดสอบกับเรา
การเดินทางขึ้นไปบนอวกาศจะมีเพียงนักบิน 1 คนและผู้โดยสาร 1 คนนะครับขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศโลกด้วยความเร็ว 3,552 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 3 นาทีครึ่งยานก็จะขึ้นมาอยู่ที่บริเวณ 103 กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเลในความสูง 103 กิโลเมตรจากพื้นโลกโดยพิรดาจะได้มองเห็นโลกทั้งใบและสัมผัสกับภาวะไร้แรงโน้มถ่วงนาน 6 นาทีรวมเวลาในการเดินทาง 60 นาทีและจะไปขึ้นเครื่องที่โมฮาเวแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาในเดือนธันวาคมนี้ครับ